สวัสดีครับพี่พีนะครับผมวันนี้มาทำข้อสอบกับพีกันนะครับ กดดันมาก <laughs> ผิดไปหมดเลยอ่ะคนอื่นก็คือทำนาทีครึ่ง
ให้เขียนข้อมูลส่วนตัวลงไปก่อนนะคะ และข้อมูลทั้งหมดเป็นการอุปโลกได้หมดเลยชื่อโรงเรียนและรหัสคุณอยากเขียนอะไรก็เขียนเลย
ได้ ชื่ออันนี้เขียนชื่อก่อน ครับผมชื่อเล่น อะไรเดียวชื่อเล่นเป็น ยาย่า
ในห้องสอบนี้คือเธอชื่อยายานะ
ยาย่า ใช่นี่ชื่อเล่นชื่อยาย่าอยู่ปี 2 ห้องอะไรเดียว
ปี2โอเค
ห้องกุหลาบไฟ รหัสนักเรียนวันนี้ปล่อยเพลงวันที่31122โรงเรียนเป็นโรงเรียนอำนวยเอนเตอร์เทนเมนต์
ถ้าพร้อมแล้วจับเวลาค่ะไปค่ะ
MV เพลง Fireboy มีความยาวกี่นาทีกี่วินาทีพีพีโพสต์รูปกับศิลปินคนไหนใน IG เขียนแคปชั่นว่ารบกวนขออัลบั้มคู่
ใครข้อนี้ต้องเขียนให้ถูก
เติมบทจากซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอที่ถูกต้องลงในช่องว่างสำหรับกูก็ไม่มีใครแทนละกันแทนได้เหมือนกันกูยังอยากอะไรอะอยากอยู่กับมึงทุกวันอยากเห็น
เห็นอะไร
อะไรอะอยากเห็นหน้าอยากเห็นรอยยิ้มเวลามึงยิ้มอยากรู้ว่ามึงเป็นยังไงบ้างมึงสบายดีไหมกูอะไรอะ
อยากเห็น เวลามึง กูจุดจุดมึงค่ะ
อยากรู้ บอกชื่อคนดังที่คอมเมนต์ใต้ภาพนี้พี่หวานเจี๊ยบหนึ่งคอมเมนต์ทุกภาพพี่แกงส้มแล้วก็พี่เพื่อนเพื่อน4EVE
ชื่อสุดท้ายค่ะ
อุ้ยเขาจะรู้ว่า
ต้องเดาแล้วค่ะ
กดดันมาก
ทำไปได้
4 นาทีประมาณ
โอ้ย4 นาที
คนอื่นก็คือทำนาทีครึ่ง
เราเอาถูกเราไม่ได้เอาเร็ว
ครับเสร็จแล้ว
ส่งไหมคะนักศึกษา
ส่งแล้วครับ
โอเคค่ะมาเฉลยกัน
ข้อที่1นะครับเพลง Fireboy เป็นเพลงที่มีดนตรีผสมผสานระหว่างกลิ่นอายของแนวดนตรี R&B กับ Modern Disco ครับ
ถูกต้องค่ะ
เย้ ข้อ 2 MV เพลง Fireboy มีความยาวกี่นาทีกี่วินาทีตอบว่า2นาที46วิครับ
ถูก
เย้พีพีโพสรูปกับศิลปินคนไหนแล้วใช้แคปชั่นว่ารบกวนขออัลบั้มคู่ครับพี่ตอบแอลลี่
ถูกต้องค่ะ
เย้ เติมบทจากซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอที่ถูกต้องลงในช่องว่างครับ
ค่ะ
สำหรับกูก็ไม่มีใครแทนมึงได้เหมือนกัน
ถูกต้องค่ะ
เย่ กูยังอยากอยู่กับมึงทุกวัน
ผิดค่ะ ต้องเป็นเจอหน้ามึงค่ะ
เจอหน้านะครับผมเจอหน้ามึงทุกวัน
โอเค แก้ด้วยนะคะ
อยากเห็นหน้าของมึง
ตาหยีหยีค่ะ
<laughs> ผิดไปหมดเลยอ่ะตาหยีหยีของมึงอยากเห็นรอยยิ้ม
ลักยิ้มค่ะ
รักยิ้มเวลามึงยิ้ม
ถูกต้องค่ะ
อยากรู้ว่ามึงเป็นยังไงบ้าง
ถูกต้องค่ะ
มึงสบายดีไหม
ถูกต้องค่ะ
กูอยากรู้กู
ผิดค่ะคิดถึง
คิดถึงครับผมอ่ะข้อต่อไปเขาถามว่าสถานที่ในภาพนี้คือที่ไหนครับ สวน100 ปีจุฬาครับผม
ถูกต้องค่ะ
เย้บอกชื่อคนดังที่คอมเมนต์ภาพพีพี3ชื่อครับผมในงานอันยองวันที่15 ตุลาคมครับมีพี่หวันเจี๊ยบพี่แกงส้มแล้วก็เพื่อนเพื่อน4EVE ครับผม
ถูกต้องค่ะ
เย่ รายการถ้าหนูรับพี่จะรักป้าพีพีออกเป็น EP ที่เท่าไหร่พี่ตอบ101ครับ
ผิดค่ะ56ค่ะ56นะคะนักเรียน
56ครับ
ข้อ8 ค่ะ
เติมเนื้อเพลงห่มผ้าที่ถูกต้องลงในช่องว่างครับผมเป็นแค่อยากให้เธอมาห่มผ้าให้หน่อยนะก็ดึกแล้วมันแอบหนาว
ถูกต้องค่ะ
เหงาขึ้นไปทุกทีครับ
ถูกต้องค่ะ
ถ้ามีเธอมันคงดี
ถูกต้องค่ะ
ไม่ต้องเหงาแต่ฉันก็เข้าใจครับ
ถูกต้องค่ะ
แต่แค่อยากให้เรามาเจอหน้ากันหน่อยนะ
รับคะแนนไปเลยถูกต้องค่ะ
ในคืนนี้ที่เววาครับ
ถูกต้องค่ะ
เธอนั้นอยู่ที่แห่งไหนฉันยังรอให้เธอมาบอกฝันดีครับผม
10 คะแนนเต็มไปเล
เย
ย
้ เพลง It's Okay Not to Be Alright ของพีพีปล่อยวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรปีอะไรครับ13 สิงหาคมปี 2021 ครับ
ถูกต้องค่ะเรามีคะแนนพิเศษให้แบบว่าคุณมันเป็นวันเกิดของใครหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่ทันแล้วพี่แอบเห็นไปแล้ว
อุ้ยตั้งใจหรือเปล่า
วันเกิดของแจมินครับผม
อุ้ย
ชื่อสถานที่ฮอลและชื่อเวทีที่พีพีขึ้นในเทศกาล Summer Sonic สถานที่ฮอลไม่รู้แต่ว่า ขึ้นที่ Pacific Stage ครับ
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ผิดไป1คะแนนครับผมโอเค
รวมคะแนนให้หน่อยค่ะ10 ข้อได้ไปกี่คะแนนคะ
1 2 3 4 5 6 7 7คะแนนครับผม
นี่7 คะแนนเต็ม10 คะแนน อ่ะโชว์ให้ดูหน่อยนี่โอเคขอบคุณค่ะจริง
7 เต็ม 10 ถือว่า 70% นะยังได้แบบเกรด C อยู่ไง
โอเคครับ
ไว้มาเล่นใหม่นะ
ได้ครับผม
เราตัดยิงกลุ่มเนาะ
อิงกลุ่มอิงกลุ่ม อิงฟ้าเท่านั้น
ช่วยน้อง